อากาศร้อน ลูกค้าเข้าแถวซื้อไอติมกะทิร้านเจ๊แอ๋ว กอไร่ใหญ่ริมถนนเลยด่านซ้ายบ้าน กอไร่ใหญ่ตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองเลย รถที่ขับผ่านไปมาต้องแวะจอดรถซื้อไอติมกะทิสด หรือไอติมโบราณเพื่อคลายความร้อน จนลูกค้าต้องต่อแถวซื้อ เพราะไอติมที่นี่อร่อย หอมกะทิ แถมมีเครื่องปรุงมากมาย เจ้าของร้านเล่าว่า เปิดขายที่นี่มานานแล้ว ขายไอติมกะทิ หรือไอติมโบราณ เป็นไอติมที่ใช้เครื่องปั่นโบราณ จะมีส่วนผสมของกะทิ น้ำตาล และนม หนึ่งถังใช้เวลาปั่นไอติมประมาณ 20 นาที ขายวันละหนึ่งถัง แล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าอากาศร้อนมากก็จะขายมากกว่าหนึ่งถัง ไอติมที่ร้านใส่ถ้วยโคน ขนมปัง กะลามะพร้าว ส่วนเครื่องปรุง มีตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกมากมาย เช่นข้าวเหนียวมูน ถั่วลิสง ถั่วเหลือง มะพร้าวอ่อน และอื่นๆ ตามที่ลูกค้าสั่ง ราคาขายตั้งแต่ 10 บาทถึง 50 บาท ไอติมที่ร้าน จะหอม หวาน มัน อร่อย ไม่เหมือนใคร ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นขาประจำ และลูกค้าที่สัญจรไปมา เห็นจอดรถกันเยอะ แวะมาดูและสั่งซื้อ จนต้องรอคิว ร้านเปิดตั้งแต่เช้า เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด